ตอนนี้ก็กับผมก็อยู่ที่ บ้านอ้อมน้อยนะครับ บ้านณรงค์นะครับ อันนี้อยู่ที่ บ้านที่เขามอบเนาะเป็นกองทุนพุทธมหามุนีศรีณรงค์ชัยมงคลนะครับ ของคุณสวนีตาดีเนาะ ครับนั่นเห็นไหมหน้าขาวเลย <laughs> หน้าขาวเลยครับ อันนี้คือมอบบ้านนะครับมอบบ้านครับนี่ครับ มอบบ้านแล้วก็คณะติดตามนะครับ คณะทำงานการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับ
ลูกชายบ่
ก็มาติดตามนะครับกลุ่มเป้าหมายของตำบลณรงค์นะครับ มีสองบ้านบ้านลาดพัฒนากับบ้านณรงค์นะครับ ก็ของ นายจิตสุภเริกษ์แล้วก็นางสาวสวนีตาดีเนาะครับ ได้รับมอบบ้านไปแล้วนะครับ บ้านจากกองทุนพุทธมหามุนีนะครับ
อีกคนหนึ่งบวชนะคะ
อันนี้ใครนี่ <laughs> อ๋อลูกชายลูกชายกี่คนเนี่ยครับนี่ สองคนไหนอีกคนหนึ่งครับอ๋อคนหนึ่งบวชโอ้ดีมากนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ผม ครับผม ครับท่านอาจารย์ นะครับท่านผออดีตผอนะครับ ก็ท่านพนางนะครับก็
ถ่ายรูปค่ะ